สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่เอนะครับจากคณะบริหารธุรกิจครับแอดมินเพจสาขาพี่เอมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นครับก็เป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจที่ใช้ต้นทุนต่ำเหมาะมากกับกลุ่ม Micro เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจครอบครัวนะครับใน อี พี ย่อยที่แล้วนะครับเราคุยกันเรื่องของการปรับใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็ลวดลายศิลปะในพื้นที่ของบ้านเราเองเนี่ยเข้ามาใช้ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์หรือหรือออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับทีนี้ อี พี นี้จะใช้เครื่องมือละนะครับการใช้เครื่องมือในการพัฒนาสินค้าใหม่เนี่ยประโยคแรกที่ต้องตอบเลยนะตามหน้าจอนี้เลยนะครับลูกค้าเราอยากได้อะไรครับ job to be done นะครับก็คือปลายทางแล้วเขาอยากจะได้อะไรหรือคนที่ทำธุรกิจอยากจะได้อะไรนะครับผมมีแผนผังนี้มาให้ดูนะครับเริ่มต้นจากนี้ก่อนนะครับอันนี้ขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าเป็นทฤษฎีต้นทาง การพัฒนาสินค้าใหม่เนี่ยมันมีขั้นตอนการทำงานอยู่หกขั้นตอนครับขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องทำ brainstorming ครับก็คือการ ใช้คำง่ายๆนะสุมหัวกันออกไอเดียก่อนว่าคิดว่าสินค้าใหม่มันควรจะเป็นอะไรหรือเป็น idea generation ก่อนนะครับคุยกันก่อนในทีมเนี่ยสี่ห้าคนคุยกันเลยถกกันทะเลาะกันให้เรียบร้อยนะสินค้าควรจะเป็นอะไรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็นิยามสินค้าตัวเองให้ชัดเจนนะครับปรับไอเดียให้มันเป็นสินค้าตัวใดตัวหนึ่งให้ชัดเจนว่าเรากำลังจะทำอะไรสินค้าเราทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็พัฒนาที่เราเรียกว่าเป็น prototype นะครับหรือ เอ็ม วี พี ก็ได้แล้วแต่เรียกนะบางคนเรียก เอ็ม วี พี นะครับคือสินค้าต้นแบบว่ามันจะหน้าตาแบบนี้นะทำได้อย่างนั้นอย่างนี้ประโยชน์จะเป็นแบบนี้นะนะครับอันนี้ก็คือ prototype เมื่อพัฒนา prototype เสร็จ เราก็จะไปทำตัว mock up ครับ mock up คือแบบจำลองของผลิตภัณฑ์นะครับที่ยังไม่ได้พร้อมขายนะแต่เอาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับพอ mock up เสร็จเราก็ไปทำ validation ครับก็คือเอาไป test ตลาดเพื่อวัดเสียงตอบรับจากลูกค้าก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบสินค้าตัวนี้อย่างไรบ้างต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างราคาควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ พอปรับเรียบร้อยคือพอไป validate เสร็จเนี่ย validate เสร็จก็กลับมาปรับ validate ปรับไปปรับมาจนจนได้ที่นะครับพอได้ที่ปุ๊บเราเรียกว่า commercialize แล้วครับก็คือขายจริงในตลาดแล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทำโปรโมชั่นทำกลยุทธ์การตลาดต่างๆโซเชียลมีเดียยิงโฆษณาอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นหกขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนตามทฤษฎีการพัฒนาสินค้าใหม่นะครับแต่ถ้าเรามาวัดโดยการใช้ Business Model Canvas เป็นตัวตั้งนะครับแล้วดึงเอาแกน Value Proposition มานะครับเราทำทีละแกนครับมันมีสองแกนซ้ายขวาแบบนี้ นะครับมีแกนฝั่งลูกค้า กับแกนฝั่งของผลิตภัณฑ์นะครับฝั่งลูกค้าดูนะฮะ เราต้องรู้ก่อนลูกค้าอยากได้อะไร นะครับโดยความอยากของเขาเนี่ยหรือ job to be done เขาเนี่ยนะต้องหนึ่งคือต้องตอบได้ว่าฟังก์ชันอะไรของสินค้าที่เขาอยากจะได้นะครับเขาอยากใช้แล้วรู้สึกอย่างไรแล้วเขาอยากมีประสบการณ์อะไรในการใช้สินค้านั้นๆหรือธุรกิจนั้นๆนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดู pain point ฮะ สิ่งที่เป็น pain point คือสิ่งที่เขาไม่ชอบ สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเขา หรือสิ่งที่สร้างประสบการณ์แย่ๆให้กับเขานะครับ พอเรารู้ประสบการณ์ที่แย่แล้ว เรารู้สิ่งที่เขาอยากได้แล้ว เราก็ไปดูว่า แล้วมันมีอะไรที่มันเป็นตัวเขาเรียกว่า killer point อะถ้ามีแล้วซื้อแน่ๆ อยากขั้นสุดนะครับ มีอะไรบ้างที่เขาอยากจะได้จัดๆจากเรา แล้วในตลาดมันยังไม่มีนะครับ ก็เรียกว่า gain สามตัวเนี้ย ถ้าเราได้นะครับ ถ้าเราได้ มันก็จะทำให้เรารู้แล้วว่าลูกค้าอยากได้อะไร แล้วมีปัญหาอะไร แล้วคาดหวังหรือความฝันที่เขาอยากจะมีคืออะไรนะครับ เราก็เอาทั้งหมดนั่นแหละมาทำต่อในอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ช่องนี้นะครับจะต้องแก้ pain ได้ทุกตัว ช่องนี้ด้านบนนี้นะฮะจะต้องมีทุกอย่างที่ลูกค้าเขาอยากจะได้จริงๆนะครับ แล้วเราก็สรุป สอง ช่องนี้มาเป็นจุดขายของผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา พูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวมีตัวอย่าง value proposition design ของ Airbnb ให้ดูนะครับว่าเขาคิดมายังไง ดูเหมือนยากดูเหมือนซับซ้อนนะ มาดูของจริงนะอันนี้เป็นของ Airbnb นะฮะ ขอบคุณตัวอย่างจาก martechthai dot com นะครับ อันนี้ใช้ตัวอย่างจากทางเว็บนั้นมานะครับ ลองดูนะครับ ตัว Airbnb นะครับ ตัว value proposition ตัวนี้ไม่ได้ทำในมุมลูกค้านะทำในมุมผู้ประกอบการที่มีบ้านว่างๆ มีคอนโดว่างๆ แล้วอยากจะหาคนเนี่ยมาอยู่ โดยจ่ายค่าเช่านะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือ เขาต้องการเป็นที่รู้จักในวงกว้างในสาธารณะนะครับ ไม่อยากทำเองรู้เองเงียบๆไม่เอา อยากให้คนรู้จักทั้งโลกเลย หรือทั้งประเทศเลย อันที่สองที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้ระบบบริหารจัดการการจองที่เขาไม่ต้องทำเอง ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องวุ่นวาย อันที่สามเขาอยากที่จะเป็นพื้นที่ในการที่จะต้อนรับแขกหรือคนที่สนใจที่อยากจะมาพัก ให้เกิดความประทับใจให้มากที่สุด นะครับ และ job to be done สุดท้ายคือเขาอยากให้บริการด้วยการมีบ้านพักหรือมีห้องที่มันสะอาดสะอ้านตลอดเวลานะครับ อันนี้คือต้นทางของคนเจ้าของบ้านหรือเจ้าของคอนโดที่อยากที่อยากจะให้มันเป็นเขาเรียกว่า job to be done ทวนนะ อยากเป็นที่รู้จัก อยากมีระบบบริหารจัดการการจองห้อง อยาก ให้การต้อนรับสร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้า และอยากมีพื้นที่การให้บริการที่สะอาดสะอ้าน แต่แต่ปัญหาปัจจุบันที่เขาดำเนินธุรกิจห้องให้เช่าหรือโรงแรมอยู่ เขาเจอปัญหานี้ครับ อย่างแรกเลย มีความเสี่ยงที่ข้าวของในห้องจะเสียหาย นี่คือ pain เขานะ เสี่ยงมากอะ่ะ คือเราเอาตัวเราเป็นเกณฑ์ไม่ได้นะ เราอาจจะเป็นลูกค้าส่วนน้อยที่ไปอยู่แล้วห้องเขายังสภาพเหมือนเดิม แต่ส่วนใหญ่แล้วห้องมันจะค่อนข้างเละนิดนึงนะครับ และลูกค้าเนี่ย ขั้นตอนกระบวนการจ่ายเงินก็วุ่นวายยุ่งยากนะครับ ต้องไปจ่ายหน้าเคาน์เตอร์บางทีก็วุ่นวายระบบอาจจะไม่ดี และ ลูกค้าเองก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ดีไม่ดีก็ไม่รู้ อาจจะรับโจรเข้ามานอนในโรงแรมก็ได้ไม่มีใครรู้ สุดท้ายคือ legal protection ครับ มันไม่มีกฎหมายอะไรรองรับเลยที่จะปกป้องเขาได้นะครับ เขาก็ต้องรับความเสี่ยงเขาไป อันนี้คือ pain ของผู้ประกอบการโรงแรมที่เจอ ทีนี้มาดู gain สิ่งที่เขาอยากได้ครับ หนึ่งเขาอยากได้เขาอยากได้เงินจากค่าเช่าครับ อยากได้กำไรจากการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ของตัวเขาเอง เกณฑ์ข้อที่สองครับ เขาอยากดูแพงอ่ะ แล้วให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเลือกมาพักกับเขาเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวที่พร้อมจะจ่ายแพง เป็นนักท่องเที่ยวระดับบนนั่นเองนะครับเขาใช้คำว่า luxury visible to traveler นะครับให้ภาพมันดูแพงดูหรูนะครับ ความอยากอันที่สามครับเขาอยาก be visible worldwide ครับเขาอยากเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับเขาไม่อยากรู้จักแค่ในจังหวัดเขาแล้วอะแต่เขาอยากรู้จักไปทั่วโลกเลยนะครับและอันสุดท้ายคือเขาอยาก keep in touch with visitor ครับก็คือเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นกับคนที่เคยใช้บริการนะครับเขาอยากได้แบบนี้อ่ะทีนี้มาดูเมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะฝั่งเนี้ยมาเป็นการเรียนรู้ฝั่งความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก ที่มาดูฝั่งที่เป็น Product นะฮะ Airbnb ทำยังไงครับ เห็นไหมเขาต้องตอบทุกข้อเห็นไหมครับ ลูกค้ากลัวเรื่องความเสียหายจากการให้เช่า Airbnb เสนอ Damage Insurance ครับ ประกันความเสียหาย รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายของการจองห้อง ลูกค้าต้องจ่ายประกันความเสียหายไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้น เราก็มีองค์กรที่จะมาจ่ายค่าเสียหายให้เราได้นะครับก็คือบริษัทประกันภัยนะครับเขาบอกว่า trust นะครับก็คือไม่แน่ใจลูกค้าดีหรือไม่ดีเชื่อถือได้ไหมนะครับ Airbnb มีระบบ Verify ไอ ดี นะครับก็คือต้องแสดงตัวตนต้องชี้แจงหรือให้เห็นว่าลูกค้าที่จะจองห้องเนี่ยเป็นคนยังไงนะครับมี ไอ ดี อย่างไรนะครับมีเส้นทางยังไงในการทำงานบ้างนะครับ ระบบการจ่ายเงินยุ่งยากและไม่มีกฎหมายรองรับนะครับหรือไม่ได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมาย Airbnb พัฒนาระบบที่เรียกว่า Secure Payment ให้ก็คือทำตัวเองให้เป็น Payment Gateway เลยรับชำระเงินให้ด้วยนะครับแปลว่าฝั่ง pain แก้ได้ครบทุกข้อนะครับกลัวเรื่องเสียหายมีประกันมาช่วยดู กลัวเรื่องมิจฉาชีพก็มีระบบ Verify ไอ ดี กลัวเรื่องการจ่ายเงินวุ่นวายก็มีระบบ Secure Payment ของ Airbnb มาเสียบ ที่ไปดูข้างบนครับสิ่งที่ลูกค้าอยากได้อยากมีกำไรจากค่าเช่า Airbnb ตอบสนองด้วยการทำ Extra Revenue ครับเขาทำการตลาดให้แบ่งรายได้ให้กับผู้ให้เช่าผู้ให้เช่าไม่ต้องทำการตลาดเองไม่ต้องเหนื่อยต้นทุนการทำการตลาดก็ลดลงนะครับอยากเป็นที่รู้จักทั่วโลก Airbnb ยิงโฆษณาทำ Worldwide Reach ให้ก็คือทำให้คนทั้งโลกโดยเขาไปทำงานกับเอเจนซี่ท่องเที่ยวต่างๆและสายการบินทำให้คนรู้จักสถานที่พักอาศัยของเราในประเทศของเราได้นะครับ อยากให้ดูว่า Luxury ครับ อยากให้ดู Luxury อยากให้ดูแพงในสายตาลูกค้า Airbnb ก็มีระบบรีวิวกับ star มาให้ก็คือลูกค้าต้องให้คะแนนที่พักนะครับถ้าเราได้ห้าคะแนนเราก็จะดู Luxury ขึ้นมาในสายตาลูกค้าทันทีนะครับหรือห้าดาวห้าดาว อยากรักษาความสัมพันธ์กับคนที่เคยมาใช้บริการบ่อยๆ Airbnb เขาเปิด Airbnb Community ครับก็คือเป็นพื้นที่ที่ให้ลูกค้า Airbnb เนี่ยมาแชร์ประสบการณ์มาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันได้ตอบเกณฑ์ทุกข้อแก้ pain ทุกข้อจึงเป็นที่มาของจุดขาย Airbnb ซึ่งมีแค่สามข้อเท่านั้นครับข้อที่หนึ่งคือ matchmaking เขาจับคนที่อยากจะพักกับช่วงเวลาที่ห้องมันว่างมาเจอกันนะครับเขาเรียกว่า matchmaking นะครับจัดมาเจอกันนะครับอันที่สองเขามีระบบ online booking ครับจองชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ทั้งระบบ นะครับ แล้วก็มีระบบอย่างอื่นก็ว่าไปนะ ระบบรีวิวแล้วก็ว่าไป จุดขายข้อที่ สามเขามี Visit Calendar ครับเขาทำระบบให้เราเห็นเลยว่า จะมีคนมาพักวันไหนยังไงบ้างกี่โมงยังไงบ้าง ประมาณการเป็นรายได้ให้กับเราได้ โดยมีการแบ่งสรรรายได้กัน อันนั้นเป็นเรื่องของรายรับที่อยู่ใน revenue model ของตัว business model นะครับ แต่ตรงนี้จะเห็นว่า ถ้าเราปรับใช้ตัว Canvas เข้ามาหรือ วี พี Canvas เนี่ย พออธิบายเป็นภาษาไทยดูวุ่นวายพอสมควรเนาะ เห็นตัวอย่างปุ๊บจะรู้เลยว่ามันทำไม่ได้ซับซ้อนนะครับ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร หรือลูกค้าข้างนอกต้องการอะไรนะครับ เราถึงจะมาดีไซน์ตัว value proposition ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับเอาผมแถมแถมให้อีกอันหนึ่งเรื่องกลยุทธ์การตั้งราคา เวลาพัฒนาสินค้าต้องมีการตั้งราคาด้วยนะ กลยุทธ์ข้อที่หนึ่งเขาเรียกว่าตั้งแพงไปเลยครับ แต่การจะตั้งแพงได้ต้องมั่นใจนะ ว่าสินค้าเราหนึ่งหายากสองไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมหรือมีความเจ๋งจริง ๆ นะครับ อันนี้ตั้งแพงได้เป็น premium pricing ได้นะครับ อันที่สองเนี่ย เขาเรียกว่า decoy pricing ครับ การตั้งราคาแบบหลอกล่อครับ อันนี้เขาเรียกว่าตั้งราคาดูเหมือนชิ้นเล็กแต่แพงเมื่อเทียบกับชิ้นใหญ่ ซึ่งดูเหมือนจะคุ้มค่ากว่าเขาเรียกว่าหลอกหลอกให้เราไม่ซื้อชิ้นเล็กไงหลอกให้เราไปซื้อชิ้นใหญ่นะครับ ให้รู้สึกว่าประหยัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่แบบที่จริงมันแบบที่สามนะข้ามไปข้ามมานะครับ แบบที่สองครับ เขาเรียกว่า penetration pricing นะครับ เป็นการตั้งราคาที่ยอมเจ็บในช่วงแรก ตั้งราคาให้ถูกในช่วงแรก เพื่อให้สามารถขยายส่วนแบ่งทางการตลาดตัวเองได้ ให้คนรู้จักได้ให้ลูกค้ามันขึ้นมาก่อน พอลูกค้าขึ้นเสร็จปุ๊บ ค่อยขึ้นราคา อันนี้เรียก penetration นะครับ ก็จะมีราคาประเภท ราคาโปรโมชั่นสำหรับเข้าร่วมโครงการในวันนี้ หลังจากนั้นค่อยขยับสเกลราคาขึ้นไป เมื่อเริ่มติดตลาดแล้วนะครับ หรือจะตั้งราคาแบบ skimming price ก็ได้นะครับ skimming price เนี่ยจะเป็นลักษณะของการตั้งราคาสูงในช่วงแรกนะครับ สูงเลยแหละ มันเหมาะกับสินค้าประเภทที่ว่าใครได้ใช้เป็นคนแรกรู้สึกภูมิใจอะหลังจากนั้นพอตลาดมันเริ่มตอบรับสินค้าเริ่มเยอะแล้วเนี่ยราคามันจะลดลงเองตามจำนวนที่ผลิตผลิตเยอะขึ้นก็ถูกลง อันนี้เป็น skimming นะครับ แล้วแต่เลยถ้าทำ penetration ตั้งถูกขึ้นไปแพง ถ้าทำ skimming จากแพงลงมาถูกนะครับ หรือจะไปการตั้งแบบราคาแบบที่ ห้า ครับ เขาเรียก psychological pricing ครับ การตั้งราคาแบบจิตวิทยาพวก เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็คือลงท้ายด้วย เก้าสิบเก้า ทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการตั้งราคาตามจิตวิทยานะครับ หรือแบบที่ หก ครับเขาเรียกว่า product set price นะครับ การตั้งราคาแบบจับคู่สินค้ากันขายนะครับ ชิ้นเดียวขายไม่ออกไง ชิ้นนี้ขายไม่ออกหรือขายช้า ก็ไปเอาชิ้นที่มันขายเร็วอ่ะมาประกบด้วยกัน แล้วก็เท่ากับว่าถ้าคนเขาต้องซื้อชิ้นขายเร็วอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็ได้ชิ้นขายช้าไปด้วยไงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า product set price เอาไว้ระบายสต็อกนะครับ ถ้าสินค้ามันขายไม่ออกก็ต้องทำแบบนี้แหละ เพื่อปล่อยออกไป หรือในบางกรณีสินค้าดีมาก แต่เป็นสินค้าใหม่ คนยังไม่รู้จักเลย แต่มีสินค้าเก่าที่ขายดีอยู่แล้ว อันเนี้ยก็ต้องทำไซส์ไซส์เล็กขึ้นมา เป็นพรีเมียมขึ้นมา แล้วก็แถมไปกับสินค้าปกติ โดยจริงๆมันก็คือการบวกราคาไปนั่นแหละ แต่ว่าลดกำไรสินค้าปกติลง แล้วเอากำไรมาชดเชยสินค้าตัวที่แถมไปนะครับ หรือเป็นแบบที่ เจ็ด ครับเขาเรียกว่า seasonal pricing ตั้งราคาตามเทศกาลที่เราเห็นบ่อย วาเลนไทน์ดอกกุหลาบแพงนะครับพอไม่ใช่ช่วงวาเลนไทน์ไม่เชื่อไปลองดูนะ ราคาดอกกุหลาบจะถูกช่วงเมษา เพราะว่าเมษาเนี่ยมีอุบัติเหตุเยอะนะครับ คนไม่ได้ใช้งานมงคลเท่าไหร่ละใช้งานอื่นนะครับ ถ้าเสื้อหนาวขายราคาถูกมากในหน้าร้อน แต่ขายราคาแพงในหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะครับหรือแอร์ก็ได้อะแต่จริงๆประเทศไทยแอร์นี่ไม่ใช่ indicator แล้วนะเพราะประเทศไทยร้อนทั้งปีอยู่แล้วนะครับแต่โดยปกติแล้วแอร์เนี่ยจะขายดีในช่วงหน้าร้อน แล้วก็จะขายธรรมดาในช่วงหน้าหนาว เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะขายดีในช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วยอดขายก็จะ drop ลงในช่วงหน้าร้อน อันนี้เรียกว่า seasonal pricing นะครับการตั้งราคามีทั้งหมด เจ็ด แบบนี้แหละ ท่านไปเลือกเอาแต่บนพื้นฐาน เจ็ด แบบนี้ ต้องรู้ต้นทุนตัวเองนะ ถ้าไม่รู้ต้นทุนแล้วเปรี้ยวไปตั้งตาม เจ็ด แบบนี้นะ อาจจะพังได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้ต้นทุนท่านก่อนว่าต้นทุนในการผลิตท่านเท่าไหร่นะครับ ค่าแรงค่า fixed cost เท่าไหร่นะครับ รวมแล้วเป็นต้นทุนสินค้า หนึ่ง ชิ้นกี่บาท แล้วท่านต้องการกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ค่อยคูณเข้าไปนะครับ จะตั้งแบบไหนก็ตั้งไป แต่ต้องรู้ต้นทุนตัวเองก่อนนะครับ ครับก็ใน อี พี นี้นะครับก็พูดถึงเครื่องมือไปเลยนะครับ ตัว value proposition canvas แล้วก็ให้ท่านได้เห็นแล้วว่าพอมาปรับใช้จริง ๆ บนธุรกิจตัวอย่างที่เป็น Airbnb เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้ซับซ้อนหรือยุ่งยากใด ๆ เลยนะครับแต่หัวใจสำคัญคือท่านต้องรู้จักลูกค้าของท่านเอง ท่านต้องรู้ว่าเขาอยากได้อะไร ท่านต้องรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกับสินค้าที่มีในตลาด ท่านก็จะสามารถที่จะไอเดียพัฒนาสินค้าต้นแบบนะครับ แล้วก็ไปหาแหล่งผลิต ผลิตสินค้าที่ตรงตามความต้องการลูกค้า ลดโอกาสหรือลดความเสี่ยงในการที่จะมีสินค้าล้นสต็อกได้ครับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ